สวัสดีค่ะ เต้นบุญยรัตน์นักแก้ไขการได้ยินค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ ADHEAR ค่ะ สำหรับวิธีการติดตัว Adhesive Adapter นะคะ ก็ ง่ายมากเลยค่ะ ก่อนที่จะติดนะคะ ให้เราเนี่ยทำความสะอาดผิวบริเวณด้านหลังใบหู ส่วนที่เป็นกระดูกหลังหูนะคะ เช็ดอาจจะเช็ดด้วยสำลีหรือว่าแอลกอฮอล์แพดก็ได้ เช็ดทำความสะอาดแล้วรอให้แห้งนะคะ เตรียมพื้นผิวก่อนที่จะติดก่อนนะคะ ให้สะอาดทำความสะอาด เสร็จแล้วเนี่ยนำตัวเจ้า Adhesive Adapter เนี้ยใส่ลงไปในบล็อกนะคะ มันจะมีบล็อกอยู่ ใส่ลงไปในหลุมนี้นะคะ ค่ะ พอใส่ลงไปในหลุมนี้ปุ๊บ ให้ลอกสติกเกอร์ออกนะคะ เสร็จแล้วนำตัวทูเนี้ยค่ะ ติดไป ซึ่งด้านนี้จะอยู่ที่บริเวณหูนะ ก็จะติดไปในท่านี้ คือเราต้องหาบริเวณที่แบนราบที่สุดของกระดูกหลังหูนะคะ ก็คือเพื่อที่จะให้มันติดแล้วส่งสัญญาณได้ดีกับกระดูกนะคะ ก็หาบริเวณที่สัมผัสกระดูกแล้วก็ ส่วนที่เป็นแบนๆของหลังหู เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราใช้ออกแรงกด ในรูนี้กด นะคะ กดออกแรงกด ประมาณหนึ่ง อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง คือตัวนี้จะช่วยกระจายแรงกดให้อะค่ะ ให้มันทั่วถึงทั้งแผ่น เสร็จแล้ว เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเนี่ย นำตัวแผ่นสีแดงนี้ออก นำตัวสีแดงนี้ออกนะคะ เจ้าตัว Adhesive Adapter ก็จะติดอยู่ที่กระดูกหลังหูเราแบบนี้ ซึ่งแผ่นนี้นะคะ จากคู่มือการใช้งานเนี่ยบอกว่าแผ่นนี้สามารถอยู่ได้นาน 3-7 วัน โดยที่ไม่หลุด แม้ว่าเราจะอาบน้ำสระผม ไม่หลุดค่ะ เมื่อเราติดตัวแผ่นแปะไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ ใส่ฐาน ที่ตัว ADHEAR นะคะ เวลาใส่ฐานเนี่ยนะคะ ให้หงายด้านเรียบขึ้นนะคะ สังเกตดูว่าเขาจะบอกไว้แล้วว่าบวกหงายขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าเป็นบวกขั้วบวกก็คือด้านเรียบของฐานนะคะ ก็ใส่ฐานไปอย่างนี้ ค่ะ ใส่ฐานเสร็จแล้วให้เรานำตัว ADHEAR เนี่ยค่ะ ติด ด้านนี้จะอยู่ที่หู ด้านนี้จะอยู่ที่หูก็ติด เข้าไป เพราะฉะนั้น 3 step ของการติดตั้ง ADHEAR ก็คือ stick แปะ คลิก ก็คือนำตัวนี้ คลิกให้เข้าล็อกกับตัวแผ่นแปะ หลังจากนั้นเราก็จะได้ยินเสียงผ่านอุปกรณ์ ADHEAR ค่ะ